ดูสิครับ อร่อยมาก อร่อยนะว่าไป อร่อยจริงอะ ไม่รู้ซอสเขาใส่ซอสอะไรอะนี่ก็เป็นกิจกรรมหนึ่งครับที่ คนกัมพูชานะครับแล้วก็คนต่างชาติครับก็จะมานั่งนะครับ ตากลมเย็นๆในช่วงเย็นครับแต่กี้นะครับผมเห็นเขาใส่ผงชูรส2 ช้อนโต๊ะครับ ใส่น้อยอร่อยน้อยใส่มากอร่อยมากนี่ครับ โอ้ย โอ้โหผมนึกว่าเวียดนามจะอร่อยแล้วอีนี่อร่อยมาก ระหว่างที่ยืนรอรถครับ ด้านหน้านะครับเขาจะมีการตัดผมครับเดี๋ยวเราไปดูการตัดผมของเขาดีกว่า ฮัลโหล ว้าวซันสได
សួស្តី
ซัวสไดเหรอซัวสได โอ้ โหนี่ครับตัดผม
ตัดผมอ่ะ อ๋อ คนไทยใช่ไหมครับ
ครับคนไทยโหพูดไทยได้เยอะเลยนะ
ตอนนี้ผมพูดภาษาไทยได้
พูดภาษาไทยไปอยู่เมืองไทยมาเหรอครับ
ไม่เคยไปอยู่แต่เรียนภาษาไทยอยู่ที่กัมพูชานะ
โอ้มีเรียนด้วย
แต่เคยไปเที่ยวกรุงเทพ
ไปเที่ยวกรุงเทพเหรอ
ผม
ว้าว
นะ
พูดได้ไหม
เยบานอ่ะเยบานอ่ะ
พูดได้ไหม
เยไทยอ่านอ่ะ
អត់ បានទេ
<laughs> แล้วตอนนี้พี่ทำอะไรอ่ะ
ตอนนี้ขับรถให้ ผู้ใหญ่
อ๋อผู้ใหญ่บ้านเงี้ยเหรอ
อยู่พนม ไม่ใช่ผู้ใหญ่บ้าน
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่น
<laughs> ผู้ใหญ่บ้านกัมพูชาเป็นคน
<laughs> เออไม่ใช่ผู้ใหญ่บ้าน
ไอ้ หัว
โอเคเดี๋ยวรถมาแล้วครับทุกคนเดี๋ยวเราไปเที่ยวกันต่อครับ ซันสได ดาวคาเฟ่ อ่าฮะ นี่ครับก็เราก็พยายามถามนะครับ ถามคนขับรถนะครับว่า <laughs> ผมจำไม่ได้จริงๆนะซันสไดก็พยายามท่องอยู่หลายวันแล้วคือแบบช่วงนี้ความจำไม่ค่อยดีครับ เออฮะเดี๋ยวเราก็จะขับรถไปนี่ครับ ก็ค่อนข้างที่จะโอเคอยู่นะครับ ค่ารถนะครับก็จะประมาณ 6,400 เรียวนะครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้นะครับ PermSap ก็จะพาคุณไปเที่ยวกัมพูชาครับแบบที่พูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยได้ครับผมก็พยายาม search หาร้านอาหารที่5ดาวเลยครับก็วนไปวนมาแล้วก็วนไปวนมาโอ้โห เมื่อไหร่จะเจอสักทีเดี๋ยวไปดูครับว่าจะเจอไหมครับ
ตอนนี้กำลังหาอยู่นะครับ ทุกคนครับหลังจากที่เราวนไปวนมาวนไปวนมาหลายรอบแล้วเราก็รู้แล้วครับว่าร้านนี้อยู่ตรงไหนดีใจมากๆเลยครับที่เจอร้านแล้วไปลุยกันเลยนี่คือร้านของที่ผมหาครับนี่เลย โคตรเซ็งเลยกู โห ไม่เป็นไรครับ เมื่อสักครู่นี้เนี่ย ตอนที่ รถของเรานะครับ รถ ตุกๆเนี่ย ไปวนผมเจอร้านหนึ่งครับ คนกินเยอะ แต่ว่าคนก็กำลังออกพอดีเลยนะครับ ผมก็เลยจะเดินไปครับตรงนี้ครับ มันจะมีอยู่ครับ เป็นร้านที่แบบว่าน่าจะอร่อยครับทุกคนครับ แล้วก็คนที่กัมพูชามาทานเยอะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับ เดินไปเดินไป โห เสียดายมากเลยร้านที่ผม search เนี่ยนะครับ เป็นร้านไก่ย่างที่อร่อยมากๆเลยนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ เราไม่ได้กินไก่ เราไปกินอย่างอื่นครับทุกคน นี่ก็จะเป็นร้านอาหารร้านอะไร ฝนก็ใกล้ตกแล้วครับ ผมก็ต้องรีบเดินหน่อยแล้วกัน นี่ครับทุกคนครับ ร้านเมื่อสักครู่นี้มีรถมาต่อเต็มเลยนะครับ เนี่ยมีที่นั่งนะครับ แต่ตอนนี้คือน่าจะหยุดแล้ว เราก็เลยจะมาทาน ที่นี่ครับ Hello I want yes and one อ่าฮะ <laughs> Sunset Sunset Wow 1 2 3 yes I speak English a little bit I'm sorry <laughs> I come from Thailand Thailand yes ทานที่นี่ได้ไหมเฮีย อ๋อ ไม่ให้กินที่นี่นะครับ ไม่เป็นไร น่าทานมาก นี่ทุกคน เมื่อกี้มีคนมาต่อแถวกันเยอะเลยนะครับ นี่น่าจะเป็นขนมครกนะครับ แล้วก็เอาขนมครกนะครับ ที่เสร็จจากตรงนี้แล้วก็เอามาทอดตรงนี้นะครับ ใส่น้ำมันเยอะตรงนี้นะครับ นี่เห็นไหมเขาจะเอาจากตรงเตานู้นมานะครับ คือมันดูกรอบมากเลยทุกคน ว้าว นี่ น่าจะเป็น signature ของเขาแหละ แต่เราดันสั่งแค่3เอง 8,000 no thank you พูดขอบคุณด้วยนะฮะ นี่แหละครับ เดี๋ยวผมจะขอชิมตรงนี้เลยนะครับทุกคน น่ารักเลยเพราะว่าเราไม่มีที่ไปครับ <laughs> เดี๋ยวเราจะนั่งกินตรงนี้เลยนะครับ นี่ฮะ ก็จะมีผักนะครับ ผักเยอะมากครับทุกคน โอ้นี่เลย อันนี้คือโคตรแบบ Amazing เลยครับ คือกรอบแล้วแบบดูสิครับ อร่อยมาก มันไม่ใช่ของหวานอะมันไม่หวานเลยครับ แล้วก็อร่อยมากเลยครับ ทุกคนกรอบนอกแล้วก็ข้างในแบบอร่อยอ่ะ สุดยอด อร่อยมาก อร่อยมาก แล้วกรอบมากดูความกรอบของมันสิ นี่เห็นไหม ดูดิ ขอจิ้มหน่อย ขอจิ้มหน่อย มิน่าคน สั่งเยอะมากครับ เขาทำไว้เลยนะครับ นี่ครับทุกคนครับ เฮ้ย ผมนึกว่าเป็นเส้น เป็นวุ้นเส้นไม่ใช่อ่ะ อื้อฮือ กลิ่นไอ้นี่มาเลยอะ อืมพริกไทยนะครับแล้วก็ ผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรบ้างอะเดี๋ยวดูก่อน เป็นเผือกครับแล้วก็มาปรุงให้เป็นเหมือนกับ ใส่พริกไทยใส่อะไรอย่างงี้นะครับคืออร่อยมากครับทุกคนครับ อื้อฮือน่าเป็นอาหารสไตล์เวียดนามนะครับแต่ว่าคือแบบ อื้อฮือแล้วผักเยอะมาก อืม อืมน่ารักอะอืม อืมอร่อยมากเลยครับ อยากกินอันนี้อีกอะ You're very good.
Yeah, thank you.
Oh good ทุกคนผมเอาอีก2ชิ้นครับเพราะว่ามันอร่อยมากครับ ผมไม่รู้มันคืออะไรนะครับแต่คือเขาทำเหมือนคล้ายๆกับขนมครกบ้านเราแต่คือ รสชาติมันไม่ใช่อะครับ รสชาติคือดี รสชาติมันเหมือนของคาวอะแก เราจะมาดูอย่างอื่นกันบ้างนะครับ ไก่ย่างที่นี่อร่อยนะครับทุกคนเราจะไปดูไก่ย่างกันไหม เราเห็นเขากินยำเราก็อยากกินยำอะแต่ว่าจะสั่งไงวะยำอะเออลองไปสั่งดิ กินยำ เดี๋ยวเราไปดู Hi I want to Yes <laughs> I'm sorry I speak English a little bit
เป็นคนไทยเหรอคะ
ใช่ครับอันนี้ยำเขาเรียกอะไรอะ <laughs> ยัวหมี่อ่ะยัวหมี่ยัวหมี่
ยวมมี ใช่ค่ะ
ยัวหมี่
ก็จะมีถั่ว เอาเผ็ดไหมคะ
เผ็ดได้ครับ
โยเฮาที่เอากลับบ้าน
กินนี่ครับกินนี่ขอบคุณนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
มาเที่ยวเหรอครับหรือว่าอยู่นี่ฮะ
เป็นคนที่นี่ค่ะมาที่คน
โอ้ทำไม พูดชัดจัง
เคยเรียนมาค่ะชอบ
อ๋อขออนุญาตถ่ายวิดีโอด้วยไปด้วย <laughs> นี่ซื้ออะไรไปทานครับ
ไม่ได้ค่ะไม่เป็นไร เป็นของหวานค่ะ
แถวเนี้ยมันมีร้านอะไรอร่อยไหมอะ
มีถั่วแดงใช่
อ๋อถั่วนี่คืออร่อยใช่ไหม โอเคขอบคุณนะคร
ขอบัคุณค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
บ ครับ ครับน่ารักมากเลยครับนี่ครับอ๋อนี่ไงมีแบบ เป็นของหวานทุกคนเมื่อวานที่ผมไปกินอันนี้มาคืออร่อยมาก เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันนะครับว่า ยำที่นี่จะอร่อยหรือเปล่านี่น้องเขากลับแล้วนะครับเขานั่งตุ๊กๆกันมานะครับ โอ้โฮนั่งกันอัดกันเลย <chuckles> นี่ทำเหมือนไทยทุกอย่างเลยครับทุกคน แต่เดี๋ยวเรามาดูรสชาตินะครับเขาถามว่าเผ็ดไหมเราก็บอกเอาเผ็ดได้เลยนี่เสร็จแล้ว นะเด็กๆช่วยพ่อแม่ทำงานน่ารักมาก เอานี่มาใส่เลยชึบ Thank you นี่ครับ นี่ครับทุกคนครับนี่ก็คือ ยำของกัมพูชา เดี๋ยวเรามาชิมกันนะครับว่าจะอร่อยหรือเปล่านะจ๊ะจะเหมือนที่เมืองไทยหรือเปล่านะครับ เส้นครับ อร่อยนะว่าไป เฮ้ย รสชาติเหมือนกับอยู่ตามตลาดนัดไทยเป๊ะเลยฮะ เหมือนกันเลยเหมือนกันเลย ของเขาก็ไม่ธรรมดานะจ๊ะ เป็นลวดเป็นลายนะจ๊ะ กินแล้วก็เพลินนะเนี่ย น้องก็ทำอร่อยอยู่นะ ส่วนใหญ่นะครับที่ทำยำเนี่ยจะออกหวาน แบบบ้านเรานะครับ ตามแบบ ตลาดนัดตามอะไรเงี้ยจะชอบใส่พวกกระเทียมดองอะไรเงี้ยครับ น้ำกระเทียมดองอะไรเงี้ยนะครับ ก็เหมือนกันเลยครับที่นี่ก็เหมือนกันครับก็จะเป็นประมาณนั้นนะ How much? Yes, 6,000 จะสั่งไอ้นี่อีกอะ So sorry. I mix 1 2 3 ร้านนี้คนเยอะนะ ตอนนี้คือคนมาเต็มเลยอะ เซนโซได เซนโซไดว่ะกูไม่ใช่สิเรียกกูลืมอีกแล้วอะ ไม่ได้สักทีเลยอะสวัสดีภาษาเขมรทำไมจำไม่ได้วะ ของหวานที่นี่ก็คือเหมือนของหวานเหมือนของไทยเลยอะเหมือนมาเที่ยวแบบ ย่านหนึ่งของไทยเนาะก็ดีนะผมคือแบบ happy มากครับคือคนที่เนี่ยยิ้มแย้มแจ่มใสมากครับทุกคนครับแล้วก็ถ้าเรายิ้มให้เขาคือเขาก็ทักทายเหมือนบ้านเราเลยคือน่ารักครับ แต่ก็จะมีแบบบางกลุ่มก็เหมือนคนที่บ้านเราเช่นกันครับที่แบบว่า คอยจะเปรียบนักท่องเที่ยวนะครับซึ่งผมบอกเลยนะครับ ถ้ามันมีอยู่น้อยก็ไม่เป็นไรแต่ถ้ามันมีเยอะๆๆอย่างเงี้ยครับเขาไปพูดต่อครับเหมือนชาวเวียดนามอย่างเงี้ยครับที่ เขาชอบไปพูดว่าโกงแบบเยอะอะไรๆอย่างเงี้ยนะครับ แต่จริงๆผมไปผมก็ไม่เจอนะครับผมเจออยู่แค่ผมก็เจออยู่แต่ไม่เยอะก็คือแบบ มันก็พอรับได้เพราะว่าที่ประเทศไทยเราก็มีเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็แล้วแต่เนาะแต่ได้ยินหนาหูมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ คนไทยก็อย่าเอาเปรียบเขาเยอะนะครับถ้าเอาเปรียบเขาเขาก็ไปพูดเนี่ยมันก็เสียแล้วช่วงนี้โซเชียลก็คือนั่นมากเดี๋ยวตอนนี้รอกินครับ มาแล้วครับนี่ครับของหวานเหมือนบ้านเราไหมล่ะเหมือนเด๊ะ แต่ที่นี่เขาจะ แปลกกว่าบ้านเราซึ่งผมไม่รู้แปลกหรือเปล่านะบ้านเรามีหรือเปล่าไม่รู้นะคือ เขาจะเอากะทินะครับแล้วก็ใส่นมข้นหวานเข้าไปด้วยนะครับ มีถั่วเขียวนะครับแล้วก็มีนี่ลูกตาล แล้วก็เฉาก๊วยครับเดี๋ยวมาชิมกันครับ ผมอยากรู้ว่าตลาดนี้ชื่อว่าอะไรครับ ผมจะพิมพ์ลงไป นี่เดี๋ยวผมจะถามเขานะครับ
ตาตัวกอก
ฮะ
ตาตัวกอก
ตาตัวกอกตาตัวกอก
ตัวกอก
โอเค thank you ตาตัวกอกนะครับที่นี่นะครับ ก็คือตลาดตาตัวกอกโอเค
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย นะแต่ละคนเขาก็น่ารักครับทุกคนครับ เขาก็มาแซวผมนะครับตั้งแต่แรกเลย ทุกคนครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งร้านที่ผมสนใจก็คือร้านผลไม้ครับ นี่เลยผลไม้เยอะมาก เดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะครับ สวัสดี
เต้
นี่ครับเราจะมาชิมกันนะครับ ไม่รู้มีลูกอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเขายังไม่ว่างคุยครับ Hello yes this one นี่ครับก็จะมีแบบขายนะครับ
2,000 or 3,000.
Two yes real real
2,000.
2,000 okay 2,000 เดียว okay thank you <laughs> นี่ครับได้มาแล้ว เดินไปเลยครับกินไปเลยครับนี่ทุกคน กินไปเลยเดินไปเลยเขาแช่แบบเย็นเชียบเลยนะครับเย็นแบบเย็นเลยอ่ะ อร่อย เดินทางไปอย่างเงี้ยได้กินนั่นกินนี่อ่ะดีดีคุณ จริงนะเราได้ลองชิม นี่ฮะ ใส่ปลาแห้งครับเหมือนกันเลย น่าเป็นสูตรของคนที่นี่ครับที่เขาใส่ปลาแห้งครับ ระหว่างที่กินอยู่ครับ ใกล้ๆแถวนี้ก็มีปั๊มน้ำมัน ที่ผมมาหาปั๊มน้ำมันเพราะว่าเวลาที่เราเรียกรถนะครับ เราถ่ายปั๊มน้ำมันนี่เขาหาเจอแน่ๆครับ แต่ ผมเห็นอย่างแล้ว เราต้องไปกินซะหน่อย เป็นโซดา นี่เป็นผัดนะครับเดี๋ยวเราจะมาซื้อกันเราจะมาชิมกันนะครับ นั่งใกล้ๆพี่เขานี่แหละ <laughs> Thailand No เวียดนาม <laughs> Thailand ทำไมคิดว่าเป็นเวียดนามเนาะ Thailand Bangkok กรุงเทพรู้จักไหม Bangkok โอเค <laughs> นี่ครับมาแล้วครับทุกคนครับเดี๋ยวเราจะได้กินแล้ว
Yummy.
Yummy Yummy yes นี่ครับมาแล้ว yummy <laughs> เขาก็จะมีแบบเป็นเนื้อนะฮะอันนี้ไม่รู้ว่าหมูหรือว่าเนื้อ เป็นมาม่าผัดครับเดี๋ยวลองชิมดูเนาะ อร่อยอ่ะ เออว่ะอร่อยดีว่ะ เดี๋ยว search ก่อนว่าคำว่าอร่อยของกัมพูชา search ว่าไง งานใช่ไหมงาน งาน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  <laughs> งาน อร่อยจริงอ่ะ ทุกคนอร่อยจริงๆครับไม่รู้ซอสเขาใส่ซอสอะไรอ่ะมันเป็นน้ำขาว very good งอนงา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 น งาน งอนวะงอนนี่ภาษาเวียดนามนะครับ เขาใส่น้ำอะไรไม่รู้ว่าเป็นน้ำแบบสีขาวๆอ่ะ อร่อยอ่ะ What's your name?
Visna.
Visna. Wow, Visna. I am เพิ่มทรัพย์ am yes. <laughs> เออฮะ
ปีรุ
หืม
ปีรุ
เราก็ฟังไม่รู้เรื่อง <laughs> อิ่มแล้วครับ How much?
1 đô la.
บูดูลา เนี่ยโอเค good <laughs> สี่อ๋อ $1 นี่ $1 4,000ครับทุกคนครับ
ខ្ញុំអស់ម៉ាន
เฮ้ยเขาพูดว่าขอบคุณเหมือนกันกับเราเลยอ่ะบ๊ายบาย นี่แหละครับคือความน่ารักของคนกัมพูชาครับทุกคนครับเขาน่ารักมากก็เห็นหน้าเขาแบบเข้มๆแบบนี้พอเราได้คุยกับเขาเขาจะน่ารักยิ้มแย้มนะครับนะฮะแต่เราต้องทักทายเขาก่อนนะครับ ประมาณนั้น เดี๋ยวเราจะมารอเขานะครับ ตรงในนี้แล้วกันผมจะกลับละ ต้องไปห้องก่อนนะเพราะว่าแบตจะหมดแล้วนะครับผมไม่ได้ถือแบตมานะครับ ขณะนี้เป็นเวลา 17:45 นาทีและผมกำลังจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ที่หนึ่งที่ผมอยากจะไปตั้งแต่เมื่อวานแล้ว แต่ไม่ได้พาคุณไปครับนั่นก็คือการล่องเรือนั่นเองครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าล่องเรือนี้จะเป็นไงตอนอื่นไปเลือกเรือก่อนครับว่าจะเอาลำไหนครับ เพราะว่าเรือมีเยอะมาก มีไว้ในใจแล้วลำหนึ่งสวย ก่อนที่จะไปดูเรือครับ ไปดูผู้ชายก่อนครับ ผู้ชายตีวอลเลย์บอลครับทุกคนสาวๆคนไหนอยากดูว่าหนุ่มกัมพูเชียเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวไปดูกันครับ นี่ฮะเต็มเลยเต็มเลย <laughs> โอ้ sorry โอ้โห โอ้ <laughs> เป็นการเซตที่การหยิบ โอ้ my god <laughs> นี่นี่โอ้เป็นการเซตที่แบบว่าล้ำมากโอ้ <laughs> นี่ก็จะมีคนนั่งดูกันเต็มเลยครับ นี่ฮะเออนี่ฮะมีการจับยก โอ้เป็นการเซตที่แบบว่าไม่มีใครเหมือนครับ แล้วก็ไม่เหมือนใครนี่ครับนี่เป็นการดูเซตครับดูเซตครับจับไปเลยครับจากการเซตเขานะฮะโอ้โหโอ้เป็นการเซตที่ทีมจีนก็ยังแบบอายเลยนะครับเขามีแบบยกมือแบบกันไม่ให้คนเห็นด้วยนะโอ้โหแบบนี่ฮะดูการเซตครับดูเซตครับหยิบเลยโอ้โหนี่ก็เป็นความสนุกสนานครับของชาวกัมพูชาหลังเลิกงานนะครับ นี่ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนงานนะครับที่มารวมตัวกันครับ ผมจะใช้วิธีเดินไปไกลหน่อยนะครับ เพราะว่าตรงแถวเนี้ยจะมีคนขึ้นเรือเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่ขึ้นไปบนเรือแล้วเนี่ยคนมันจะเยอะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะเดินไปใกล้ๆราชวังนะครับ ตรงนั้นเนี่ยกลางๆเนี่ยเรามองเข้าไปลงบนเรือครับ ถ้าเรือลำนั้นคนไม่เยอะก็คือเราก็ขึ้นไปได้เลย ประมาณ$5ครับอย่าให้เขาลอกได้ครับ นี่ครับเราจะไปลำนี้ครับกระพริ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 บเนี่ยครับไฟกระพริบเองนะครับไม่ใช่กล้องผมเสียนะฮะ เป็นรูปอะไรไม่รู้อะ ไหว้แม่ย่านางนิดนึงโอเค สวัสดี เราจะขึ้นไปด้านบนนะครับตั้ง ผมเลือกหน้าสุดเลยครับทุกคน นี่ก็เป็นกิจกรรมหนึ่งครับที่ คนกัมพูชานะครับแล้วก็คนต่างชาติครับก็จะมานั่งนะครับ ตากลมเย็นๆในช่วงเย็นครับ ราคาก็ ถ้าเป็นUS ดอลลาร์ก็ประมาณ5ดอลลาร์นะครับส่วนถ้าเป็นเงินเรียว นะครับของที่กัมพูชาเนี่ยก็จะประมาณ 20,000 เรียวนะครับ ซึ่งเราจ่ายเงินเรียวจะ ได้ราคาดีกว่าครับ นี่ก็จะเป็น2ฟากฝั่งนะครับทุกคนครับนะฟากด้านนี้นะครับที่เราเดินเที่ยวเมื่อวานนะครับแล้วก็อีกฟากหนึ่งครับด้านนี้ครับแล้วมันก็จะมีสะพานข้ามนะครับ อยู่ด้านหลังเรานะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับ วันนี้ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งวันครับที่ฟ้าฝนไม่น่าจะเป็นใจครับทุกคนครับ ขึ้นจากเรือนะครับ เราก็จะไปด้านหน้าพระราชวังกันนะครับ <laughs> ว้าว hello where you come from?
South Africa.
Wow, nice to meet you.
Austria.
Australia. Come from Thailand.
Nice to meet you.
Nice to meet you.
Favorite country.
Thank you. <laughs> เขาก็ยิ้มให้แล้วเขาเห็นเรา ถือกล้องนะครับก็แบบบ๊ายบายบ๊ายบายเราก็เลยแบบว่าโอเคถ้างั้นกูก็คุยด้วย ก็จะคุยได้ครับ ทุกคนอันนี้มันคือมะเขือเทศสีเขียวเนี่ย โหน่ากินมาก มะเขือเทศครับ มะละกอผักบุ้งนี่ครับตัวชูโรงของเขาเลยครับ ตะโพด
โทษอะไร
ตะโพด
จ้า
<laughs>
บักละห้องดักโพด
อ๋อบักละห้องตะโคด
ดักโพด
ตะโคด
จ้า
โอเค <laughs> เยอะมากเลยครับทุกคน thank you นี่เห็นไหม น่ากินมากๆเลยนะครับนี่ฮะจะมีผักมีหลายๆอย่างเลยนะครับทุกคน แล้วก็มีปูด้วยนะครับนี่เลย
บ้าน
<laughs> อร่อย ทุกคนต้องมาลองชิมนะครับเพราะว่า ผมว่ามันอร่อยมากเลยนะ พอเจอผักบุ้งแล้วอร่อยเลย เขาจะมีกลิ่น เหมือนใส่ กะปิครับ นี่ครับ แล้วก็ใส่กุ้งนะครับ ใส่แบบ คล้ายๆตำไทย ที่แต่ว่าไอเนี่ยมะเขือเทศที่เป็นสีเขียวนี่คืออร่อยมากเลยนะ อร่อยอร่อย แต่เมื่อกี้นะครับผมเห็นเขาใส่ผงชูรส2 ช้อนโต๊ะครับ2 ช้อนโต๊ะเลยนะ ใส่น้อยอร่อยน้อยใส่มากอร่อยมาก ผักไม่ใช่มีแต่ผักบุ้งนะครับมีโหระพาด้วยครับ คนมาซื้อไม่ขาดสายเลย ไฟดับครับ ไฟมาแล้ว มาแล้ว ผัก thank you บ๊ายบาย <laughs> เดินไปด้วยกินไปด้วย <laughs> เพราะผมจะไปอีกร้านหนึ่งนะที่ผมแบบอยากไปตั้งแต่เช้าแล้วนะครับ แต่คราวนี้มัน ผมก็เดินไปเรื่อยๆครับถ้าเหนื่อยเราค่อยนั่งรถตุ๊กๆกันนะครับแต่ถ้าไม่เหนื่อยเราก็เดินไปเรื่อยๆครับไปต่อครับ I speak English a little bit. <laughs> Sorry.
Oh, are you from Thailand?
Yes.
Oh, okay.
ผมก็ใส่ไอ้นี่ให้เขานะฮะใส่แบบ เป็นบอกว่าคุณแนะนำอาหารฉันหน่อยได้ไหมอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วเขาก็บอกว่า sure น้องสาวเขาน่ารักมากเขาแบบว่านี่มาแล้วเป็นเมนูนะครับ Signature you up to you three menu.
Raymond. Okay, I give you.
Yes. <laughs>
We
Hello. น่ารักเชียว Hi. <laughs>
You wanna try grilled egg? Grilled egg.
Yes. No beef.
No, you don't know beef?
Yes. No beef. Pork chicken okay. Fish chicken okay.
Okay.
นี่ทุกคนผมใช้แบบว่าอย่างนี้เลยนะก็คือกดภาษาไทยแล้วก็เป็นภาษากัมพูชานะครับ แบบนั้นเลย เริ่มต้นที่เมนูแรกกันเลยครับทุกคนนี่เลย เหมือนเนื้อเลยอ่ะเฮ้ยแป้งเขาแบบ ผมว่าแป้งเขาปรุงครับ เดี๋ยวจิ้มกับน้ำจิ้มดูนะครับ แป้งดีมาก อร่อยมากครับ อร่อยครับ คราวนี้มาดูไก่กันบ้าง อืม อื้อฮือ เป็นไก่ทอดบ้านๆเนาะ แต่กินง่ายอะ ตอนนี้คนในร้านมองผมใหญ่เลยแล้วก็หัวเราะ อาจจะแบบมึงไม่เคยกินไงวะอะไรเงี้ย อืม ไก่อร่อย ทุกคนครับอีกหนึ่งเมนูที่คนกิน เยอะมากครับนี่ฮะ เป็นหม้อแบบนี้เลยครับ นี่ครับ โอ้ย นี่ฮะ แล้วมันเป็นสีออกแดงๆด้วยนะครับรสชาติน่าจะจัดจ้านมากๆเลยครับทุกคนครับ มันจะมีข่าตะไคร้ ใบมะกรูดนะครับ แล้วก็มีอะไรไม่รู้เป็นสีแดงๆเงี้ยฮะเห็นไหมแดงๆน่าจะเป็นพริกนะครับ แสดงว่าเขาใส่เครื่องเทศเข้าไปด้วยนะครับทุกคน นี่ฮะ อื้อฮือ โอ้โฮผมนึกว่าเวียดนามจะอร่อยแล้วอีนี่อร่อยมาก อืม มันไม่ใช่การใส่ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดอย่างเดียวอะเขาใส่อะไรก็ไม่รู้อะแล้วรสชาติมันคือแบบ เฮ้ยเข้าไปในนี้ได้อะ อร่อยมาก เมนูนี้คือต้องมาครับทุกคนครับ เฮ้ยอร่อยมาก น้ำจิ้มก็ไม่เท่าไรนะครับแต่คือแบบ จิ้มก็อร่อย น้ำจิ้มเนี่ยจะเป็นน้ำจิ้มเหมือนน้ำจิ้มไก่เหลวๆหน่อยนะครับ หอยนี่อร่อยจริงหอยอะ หอยอร่อยจริงหอยอร่อยจริง เฮ้ยผมว่าที่เวียดนามอร่อยแล้วนะอันนี้อร่อยกว่าอีกอะ อืม ฟิน ฟินเวอร์ ทุกคนที่ร้านเขาเอานี้มาให้ด้วยนี่ฮะลำไยครับ <laughs> ลำไยลูกใหญ่มาก เขายิ้มกันใหญ่เลยนะครับน่ารักมาก ลำไยผมไม่ได้กินนานแล้วเนี่ย ลูกใหญ่มากครับทุกคน ลูกเกือบเท่ามะนาวอ่ะดูดิ นี่มะนาวนะเนี่ยลูกหนึ่งเลยเห็นปะ กินเป็นกลิ่นเฉพาะตัวไม่เหมือนเมืองไทยอ่ะเมืองไทยจะหวานปี๊ดขึ้นไปเลยอ่ะ เอออันนี้อร่อยอ่ะต่ออีกได้ไหมอ่ะ Name
My name?
yes
Hello, my name is Soknat.
ซอกแน
Soknat.
ซอกแน
Yeah.
yes
In here we call ពងមាន់អាំងយុវវ័យ
ปงมวน
ពងមាន់អាំង
ปงมวนแอง
យុវវ័យ
โอเค
Welcome.
thank you bye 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 thank you ครับมาแล้วฮะ โอเค เดี๋ยวเราจะกลับกันแล้วนะครับทุกคนครับนี่ก็คือร้านของเขานะฮะ แล้วก็คนกินเยอะมากๆเลยนะครับฝั่งนี้ก็มีนะฮะ โอเค <laughs> โชคดีที่เขามี ที่บังฝนให้เรียบร้อยนะครับทุกคนครับ โอเคเดี๋ยวกลับไปนอนดีกว่าพรุ่งนี้จะไปไหนต่อเดี๋ยวค่อยติดตามนะจ๊ะ โบ